เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับขอชื่นชมลูตันเลยครับหัวใจนักสู้นี่สุดยอดครับทำให้อาร์เซนอลนี่เหนื่อยเหมือนกันนะครับกว่าที่จะเอาชนะได้นะครับส่วนอาร์เซนอลนะครับพวกเขานี่ก็ถือว่ามีคุณสมบัติที่ดีพอนะครับต่อการที่จะก้าวขึ้นสู่แชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับขอชื่นชมทั้ง2ทีมนะครับทำให้เกมออกมาสนุกนะครับก่อนเกมนี้จะเริ่มต้นขึ้นครับใครจะไปคิดเลยครับว่าเกมนี้จะจบลงด้วยการยิงถึง7ประตูด้วยกันนะครับดูจากฟอร์มการเล่นในช่วงหลังอะไรต่างๆนะครับก็คาดการณ์กันว่าอาร์เซนอลนะครับเกมนี้น่าจะบุกชนะลูตันแบบสบายๆครับแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเมื่อคืนนี้โอ้โหผิดคาดเลยครับเพราะทีมอย่างลูตันเล่นด้วยหัวใจนักสู้นักเตะทุกคนนะครับสู้ทั้งๆที่รู้ว่าสู้ทีมอย่างอาร์เซนอลไม่ได้นะครับทุกคนเต็มที่ช่วยกันเล่นนะครับช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับรับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเองได้เป็นอย่างดีแล้วสุดท้ายนะครับก็มีจังหวะที่ขึ้นนำอาร์เซนอลได้ 3-2 ด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับก็ต้องยอมรับนะครับว่ามาตรฐานการเล่นของอาร์เซนอลชั่วโมงนี้ครับทีมอย่างลูตันก็ต้านทานลำบากครับแล้วก็ต้องชมความยอดเยี่ยมของมิเกล อาร์เตต้าและก็ลูกทีมด้วยนะครับหัวใจความใจสู้ของนักเตะอย่างอาร์เซนอลครับพวกเขาไม่มียอมแพ้เลยนะครับแม้กระทั่งวินาทีเดียวแล้วก็ถือว่านี่คือคุณสมบัติที่ดีพอสำหรับทีมที่จะก้าวขึ้นไปเป็นแชมป์ในฤดูกาลนี้นะครับสำหรับทีมอย่างอาร์เซนอลนะครับ เมื่อพูดถึงทีมอย่างอาร์เซนอลแล้วนะครับก็ต้องยอมรับเลยครับว่าฤดูกาลนี้นะครับอาร์เซนอลนี่ถือว่าทำผลงานได้ดีมากๆโดยเฉพาะเรื่องการเก็บผลการแข่งขันนะครับถ้าย้อนกลับไปนะครับในปีก่อนหน้านี้นะครับทีมอย่างอาร์เซนอลนะครับก็เป็นทีมอย่าง3วันดี4วันไข้นะครับบางทีก็ชนะนัดหนึ่งแพ้นัดหนึ่งชนะ2นัดอีก1เกมก็แพ้การรักษาผลการแข่งขันอาจจะทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาแต่อย่างไรก็ตามครับอาร์เซนอลในช่วง2ฤดูกาลหลังสุดในยุคของมิเกล อาร์เตต้าและถ้าเกิดนับเฉพาะในฤดูกาลนี้นะครับโอ้โหเรื่องการเก็บผลการแข่งขันต้องยอมรับว่านี่คือสิ่งที่อาร์เซนอลพัฒนาขึ้นแบบสุดยอดเลยนะครับบางเกมที่ถือว่าผลงานก็อาจจะไม่ดีแต่เก็บผลการแข่งขันได้ย้อนกลับไปเกมเจอแมนยูครับเกมนั้นน่าจะจบลงด้วยผลเสมอ 1-1 แต่สุดท้ายก็เป็นดีแคลนไรซ์แหละครับที่เป็นฮีโร่ทำให้อาร์เซนอลเก็บ3แต้มเช่นเดียวกันนะครับในเกมนัดนี้นะครับอาร์เซนอลเองก็กว่าจะชนะลูตันนี้ก็ถือว่าเหนื่อยเหมือนกันครับแต่อย่างไรก็ตามครับก็ถือว่ามี คุณสมบัติของการที่จะเป็นทีมที่เป็นแชมป์เลยครับนาทีสุดท้ายนะครับก็มาได้ประตูจากดีแคลนไรซ์เหมือนเดิมครับทำให้ทีมสามารถเก็บ3แต้มไปนี่คือสิ่งที่อาร์เซนอลพัฒนามากยิ่งขึ้นนะครับส่วนเรื่องของการทำเกมรุกครับเป็นสิ่งที่ถือว่าอาร์เซนอลนี่มีเสน่ห์มากครับในการลงเล่นนักเตะในแผงเกมรุกทำได้ดีทุกคนนะครับกาเบรียลมาติเนลลี่บูกาโยซาก้ากาเบรียลเชซุสครับนักเตะอย่างคายฮาแวร์ตนักเตะอย่างโอเดกาดรวมไปถึงดีแคลนไรซ์เองก็เติมขึ้นไปช่วยเกมรุกนะครับทุกคนประสานงานกันได้อย่างลงตัวเข้าใจระบบวิธีแผนการเล่นของมิเกล อาร์เตต้าได้เป็นอย่างดีนะครับนี่ถือเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมมากๆครับส่วนในเรื่องการเสริมทัพนะครับก็ต้องชมมิเกล อาร์เตต้าอีกครับสายตาแหลมคมมากครับในการดึงตัวดีแคลนไรซ์มาร่วมทีมครับตอนนี้เป็นยังไงครับค่าตัว100ล้านปอนด์ถามว่าซื้อทางดีแคลนไรซ์มาเล่นยังไม่ถึงครึ่งฤดูกาลเลยถามคนทั่วโลกครับทุกคนก็บอกว่าโอ้โหโคตรคุ้มค่าเลยครับที่ ได้นักเตะอย่างดีแคลนไรซ์มาอยู่กับอาร์เซนอลนะครับสุดยอดไหมฟอร์มการเล่นสุดยอดเนาะ อีกหนึ่งคนนะครับ คายฮาแวร์ตตอนแรกซื้อมาหลายคนก็คิดว่าเอ้ย มันจะดีหรือวะเพราะว่าก่อนหน้านี้ฟอร์มการเล่นกับเชลซีไม่ค่อยดีนะครับแต่ก็ต้องยอมรับนะครับต้องให้คำชื่นชมทางมิเกลเตต้าเลยครับมั่นใจในนักเตะคนนี้ให้โอกาสในการลงเล่นเรื่อยๆและสุดท้ายครับช่วงหลังนี้เป็นยังไงโอ้โหยิงประตูถือว่ากระจุยกระจายครับกลับมาฟอร์มดีอีกครั้งหนึ่งเป็นคายฮาแวร์ตที่หลายๆคนรู้จักได้อีกครั้งหนึ่งครับนี่คือความสุดยอดของมิเกลอาร์เตต้านะเสริมทัพได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ และก็อีกอย่างหนึ่งครับสิ่งที่จะทำให้อาร์เซนอลเป็นแชมป์ในฤดูกาลนี้ผมมองว่าในเรื่องของประสบการณ์หลังจากที่มีโอกาสในการลุ้นแชมป์มาแล้วครั้งหนึ่งในปีก่อนนะครับนำแมนซิตี้อยู่8แต้มแต่สุดท้ายนะครับประสบการณ์มันยังไม่มีในวันนั้นนะครับก็เลยทำให้สุดท้ายแมนซิตี้ก็ปาดแซงเข้าไปคว้าแชมป์ไปแต่ในปีนี้นะครับพวกเขามีประสบการณ์จากปีก่อนแล้วนะครับมันก็เลยทำให้นักเตะเน้นทุกเกมที่ลงเล่นอาร์เตต้าก็เน้นทุกเกมที่ลงเล่นนะครับและก็ผลการแข่งขันก็อย่างที่เห็นแล้วครับนี่ก็ถือว่าเป็นความสุดยอดของอาร์เซนอลในยุคของมิเกลอาร์เตต้านะครับก็ต้องปรบมือดังๆเลยครับสำหรับทีมอย่างอาร์เซนอลครับที่ตอนนี้ถือว่ากลายเป็นทีมยกมาตรฐานของตัวเองขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งแล้วนะครับปีนี้นี่บอกเลยครับ สนุกแน่นอนนะครับการลุ้นแชมป์ของ3ทีมนะครับเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้หงแดงลิเวอร์พูลแล้วก็ทีมอย่างอาร์เซนอลครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับฟอร์มการเล่นของอาร์เซนอลแล้วก็ลูตันทาวน์เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมามีอะไรจะชมอาร์เซนอลไหมมีอะไรจะชมทีมอย่างลูตันไหมแล้วคิดว่าฤดูกาลนี้นะครับทีมอย่างอาร์เซนอลมีดีพอหรือเปล่าที่จะกลับมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อีกครั้งหนึ่งในรอบ 20 ปีครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ